กลายเป็นเทรนด์ฮิตของเหล่าซุปตาเกาหลีไปแล้ว หลังจากที่เจนนี่ Blackpink ได้โพสต์ภาพแผง ยาดมโป๊ยเซียน ซึ่งเธอซื้อมาแบบยกแผงเตรียมนำกลับเกาหลี เหมายกแผง เจนนี่ Blackpink พาปลุกกระแส ยาดมฟีเวอร์ โดยล่าสุด เจนนี่ Blackpink ได้ลงภาพความน่ารักของตัวเองเอาไว้ในหลากหลายอิริยาบถ พร้อมด้วยแคปชั่นภาษาอังกฤษที่มีใจความขอบคุณบลิงไทยที่ support กันมาตลอด ยังเอาใจสาวกบลิงด้วยการพิมพ์ภาษาไทยว่า ฉันรักเธอ อีกด้วย ซึ่งทำเอาชาวบลิงก็คือชื่อเรียกแฟนคลับหรือบุคคลที่ชอบ Blackpink โฟกัสไปที่ยาดมยี่ห้อดังยาดมตราโป๊ยเซียนยกแผงแบบครบทุกสีเลยทีเดียว เรียกว่ายาดมนั้นเป็นของ rare item อย่างหนึ่งที่ซุปตาเกาหลีมาเยือนเมืองไทย เป็นต้องซื้อกลับบ้านไปทุกครั้ง ภายหลัง เจนนี่ Blackpink บอกเล่าเรื่องราวผ่านโซเชียลก็แน่นอนว่าเกิดปรากฏการณ์ยาดมฟีเวอร์ทันที ซึ่งก่อนหน้าหน้าหนึ่งในสมาชิกในวง Blackpink อย่างลลิสามโนบาล หรือลิซ่า Blackpink ก็ได้สร้างกระแสซอฟต์พาวเวอร์ด้วยภาพยาดมในมือทำให้เวลานั้นยาดมสมุนไพรไทยยี่ห้อดัง ยาดมผสมสมุนไพรตราหงไทยสูตรสองขาดตลาดทันที โดยยาดมตราโป๊ยเซียน กับวลีเด็ดที่คุ้นหู ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน ที่มีสรรพคุณบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้และครองใจลูกค้ามาอย่างยาวนานกว่า แปดสิบเจ็ด ปีแล้ว